ไอ้นง เตะบอลไม่เข้าอ่ะ
คือ การที่เราทำจากคลิปใดคลิปหนึ่งให้มันปังได้นะมาดูคลิปนี้ผมว่ามันโอเคนะ โอเคนะเราก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน เอาใหม่นี่คือเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
เตี้ยดีเลยนะเมื่อกี้นะ
เนี่ยการที่เป็นอินฟูได้มันต้องอดทนแล้วก็เพื่อที่ได้แต่ละคลิปมัน
แล่นมาแล่นมาอย่าย่างอย่าย่างเฝ้า
แม่นะแม่เวลา
มีจำกัด
เออ
เออ
เอางี้ เอาแม่นเดี๋ยวเอา โอ้ยกูเตะดีเลยเนี่ย กูเตะดีแล้วเมื่อกี้เนี่ยเอาไหม เล่นเล่นเล่น เอาท้ายไอ้น้องท้ายว่า
บ่เป็นหยังครับ
เตะดุมๆเลย
ไปหนึ่งสองสาม
ไป เออนะครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
โอเคครับ
ใช่ข้างหลังเลยเนาะ